สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรกรชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ ลุงมาหน้ามื้อนี้ก็ได้เวียกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ แต่ว่า ตอนนี้มันเป็นเวลา 16 นาฬิกา 4 โมงแลงพี่น้องเหมาะสมสำหรับสิพ่น อาหารทางใบ ให้พืชเนาะแดดอ่อนๆลุงสิพ่นฮอร์โมนมื้อนี้ ให้หมากฝรั่งให้หมากสีดา ลุงมาอาทิตย์ก่อน มาข้าวก่อนนั่นลุงก็ได้มา ใส่ปุ๋ย นะครับขี้งัวแล้วก็ปุ๋ย เคมีพร้อมกับปรับปรุงดินใส่ไอ้ เจ้า โดโลไมต์พี่น้องปรับความสภาพเป็นกรดเป็นด่าง เนาะ แล้วก็ได้มาค้ำ ต้น หมากสีดา นะครับงาที่มันลงติดดินนั่นพร้อมกับห่อ นะครับ ห่อหน่วยใหม่ ไว้หลายพี่น้องนี่ ตอนนี้ฝนเศร้าตกเนาะดินกำลังกาม หมากสีดาก็หลายพี่น้อง ลุงก็จะได้พ่นฮอร์โมนให้เขาบัดนี้ ฮอร์โมนที่ลุงเฮ็ดมาเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนสูตรพิเศษ ฮอร์โมนไข่บวกกับฮอร์โมนนมสดเนาะ ลุงก็สิเอามาพ่นให้เขาหน่วยใหญ่ นะครับหลังจาก ปรับปรุงแล้วเขาก็แตกยอดแตกหยังขึ้นมาใหม่พี่น้องตัดแต่งกิ่งแล้วนี่เห็นบ่นี่ยอด เนาะ ฮอร์โมนที่ลุงเฮ็ดขึ้นมาสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดล่ะ นะครับพืชกินผลนะครับกระตุ้นการออกดอก นะครับการแตกยอดการออกดอกแล้วก็บำรุง ผลให้มีความหวาน นะครับ หวาน หน่วยใหญ่ผิวสวย นะครับ เนี่ยลุงได้พ่นมัดละมื้อนี้ หมาก ละมุด นะครับก็สวยมาเล่นี่ลุงตอนมาปลูกไว้นี่ กำลังแตกยอดงามเลยก็สวยมาเล่นะครับ พ่นฮอร์โมนแล้วเขาก็จะได้ ติดดอกออกผลไหมเลยพี่น้องนี่กำลังออกดอกน้อยๆเห็นไหมเห็นบ่นี่กำลังออกช่อดอกแล้วเริ่มออกช่อดอก พ่นฮอร์โมนเข้าไปเขาสิออกหลายก็นี่นะครับ ก็สวยมาเล่เนาะกำลังแตกยอดใหม่ พร้อมกับช่อดอกออกมาพร้อมพี่น้องเนี่ย นี่คือช่อดอกเขาออกมา พ่นฮอร์โมนเข้าไปเขาก็จิ ติดดอกออกผลเลยพี่น้องบาดนี้ กำลังออกดอกเต็มอยู่เลย มา พ่นบาดนี้ นี่คือ ฮอร์โมนไข่ผสมกับฮอร์โมนนมสดเด้อพี่น้องเด้อ ที่ลุงเคยเฮ็ดคลิป นำเสนอไว้แล้วนั่นล่ะ ตอนนี้มันสามารถใช้ได้แล้วพี่น้อง ข้างบนก็จะเป็นน้ำใสๆเนาะข้างล่างมันก็จะเป็นตะกอน นะครับ นี่แสดงว่าใส่ได้แล้วกันเป็นลักษณะนี้นะครับเขาก็เอาข้างบนแหละครับ ที่เป็นน้ำใสๆล่ะมาใส่เนาะ มันเป็นฮอร์โมนสั่นดีพี่น้อง ลุงจะเอาไป พ่น หมากสีดาเนาะหมากฝรั่งกิมจูของลุง กระบอกฉีดตัวนี้นะครับปั๊ม บรรจุ5 ลิตรพี่น้อง บรรจุน้ำได้5 ลิตร ลุงก็จะใส่ฮอร์โมนไข่นี่ก็ประมาณ2 ช้อน เนาะ ใส่ประมาณ2 ช้อนเท่านั้นบ่ใส่หลายดอก เอาเทลงแล้วก็เอาน้ำใส่เท่านั้นแหละพี่น้องในนี่เนาะ ลุงบ่มีช้อนมาตวงพี่น้องกาเอา ประมาณ2 ช้อนแกงนี่ละ เทลงเลย สูบลมอยู่กันพี่น้อง อัดลมเข้าไปซะกัน ฉีดพ่นฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็มีตั้งแต่รอให้มันใหญ่เนาะ บักสีดาเนาะ ก็เก็บไปกินเท่านั้นละ ห่อไว้หลายอยู่ การฉีดพ่นฮอร์โมนนี่อยากให้ดีนี่ฉีดมื้อเว้นมื้อแฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ คันมีเวลาฉีด คันบ่ขี้คร้านเนาะ คันขยัน แต่ว่าลุงนี่มาอาทิตย์ละเทื่อหรือ 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่าโอกาสจะได้ฉีด จะได้พ่นส่ำใดนะครับ ส่วนผู้ใดอยู่กับสวนกับไร่กับนานั่นก็ฉีดมื้อเว้นมื้อแฮ่งดี ส่วนฮอร์โมนอยากรู้จักว่าเฮ็ดจั่งใดก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปที่ผ่านมาล่ะ ลุงเฮ็ดไว้อยู่สองสามคลิปอยู่ดอกนะ กลับไปเบิ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กระจายกันออกไปพี่น้อง เพื่อให้ผู้มีไร่มีนา มีฮั้วมีสวนนะครับ เฮ็ดแบบพอเพียงได้นำวิถีแบบนี้ไปใช้เนาะ จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชาวฮั้วชาวสวนชาวไร่ชาวนาเฮา เกษตรกรเฮา ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงนำแหน่ กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้เฮ็ดคลิปออกมาสู่เบิ่งอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ